จริงเลย มันเป็นคนแคะเนาะมันเหมือนเด็กแต่จริงๆอายุมันเยอะแต่ว่ามัน
สวัสดีค่ะ sunisa พาทัวร์ค่ะ
เหมือนเด็กไงมัน
วันนี้จะมาสอนวิธีทำ ปลูกต้นโรสแมรี่ ภาษาเกาหลีเรียกว่าต้น โรเมจีนะคะ วันนี้ก็ ปูผ้ายางเสร็จแล้วนะคะ ก็จะตัดยอดออก ยอดไหนดีก็จะเก็บไว้ขาย แบบนี้นะคะ ตัดไปตัดไปออก ตัดไปก็ล้มลุกคลุกคลานไปค่ะ เพราะมันเป็นเนินหินข้างล่างเป็นหินก็ข้างบนจะเป็นพยาง ตัดไปแต่งกิ่งไป ตัดไปแต่งกิ่งไปอยู่อย่างนี้นะคะ ทั้งวัน นี่ค่ะ ตัดแล้วจะเป็นแบบนี้ หน้าตายาวประมาณคืบหนึ่งนะคะ ตัดสวยๆ ตัดหางทิ้ง ตัดขาทิ้ง ให้เขาเท่าๆกัน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่กล่องค่ะ อันนี้คือสวยแล้วก็เอาไปขายได้เลย ไม่ต้องไปแยกอีกนะคะ แล้วก็ตัดยอดข้างบน เพื่อให้ยอดของเขาจะได้แตกแล้วงอกขึ้นมาอีกได้สวยๆนะคะ เขาไม่ได้ตายนะคะ ตัดแต่งให้เขา สวยๆแค่นั้นเองค่ะ และอุปกรณ์ในวันนี้ก็มีแค่ลวดและก็ไม้ตะเกียบค่ะ ปักไม้ตะเกียบลงไปก่อนอันดับแรก แล้วก็ใช้ลวด มัดตรึงกับก้านของต้นโรสแมรี่นะคะ ไม่ต้องหมุนเยอะค่ะ พอเขาโตออก มันจะแกะยากนะคะ ตัดแค่ไม่ให้เขาเอนลงไปข้างล่างนะคะ ไม่ให้เขานอนไปกับดิน ตั้งเขาไว้ค่ะ จับเขาตั้งไว้ ก็คือสตาร์ฟเขาไว้ล็อกเขาไว้นั่นเอง เขาจะได้ยืดขึ้นไปสูงๆนะคะ ทำแบบนี้แหละค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ต้นไหนที่ตั้งอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปตกแต่งเขานะคะ โอเคค่ะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะ นางงามใหญ่ก็เดินมาแล้วค่ะ
ไปใส่ยาย
สวยสุดในสวนค่ะ เพราะมีอยู่2คน
ยายจะอยู่ไปใส่
ไปวัด เอาตาไปใส่กับเขา
สวัสดีที่นี่เกาหลี และนี่คือแดดจริงๆ และนี่คือสถานที่จริง ไม่มีหลังคา ไม่จกตา เบื้องหน้าของท่านนี้คือแดด แดดเปรี้ยงๆเลย เราไม่ใช้ตัวสแตนแทน และไม่ใช่ stand-in บุคคลในต่อไปนี้ก็คือบุคคลจริงๆ นั่งตากแดดจริงๆ มาเลยค่ะ ใครต้องการยืมตังค์ ยืมวันนี้ ตายพรุ่งนี้แน่นอน สวัสดีค่ะ
ไม่เอาไหมอ่ะถ่าย
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้คือไม้ขั้นนะคะ ในการวัดระยะของเราในแต่ละวัน ทุกครั้งที่เราจะปลูกต้นโรสแมรี่หนึ่งกระถางเราจะ วัดระยะห่าง2คืบนะคะ ก็คือวัดจากคืบมือเราก็คือ วัดประมาณ1ข้อไม้ข้อดึงข้อมือนะคะ มีไม้กั้นนะคะ ก็คือวัด2คืบ ประมาณ